ขั้นตอนของการติดต่อเจ้าหน้าที่ Shopee ผ่านแอป Shopee บนมือถือนะคะ ก็จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แอป Shopee ได้เลยค่ะ พอเข้าสู่แอป Shopee ให้เรานะคะกดตรงฉันตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็เลื่อนหน้าจอขึ้นนะคะ แล้วก็เลือกตรงคำว่า Chat with Shopee ค่ะ หรือของบางท่านอาจจะเป็นคำว่า Premium Chat นะคะ แต่ก็ให้สังเกตตรงคำว่า Chat หรือตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ พอเข้าสู่ช่องแชทเนี่ยก็จะมีข้อความอัตโนมัติแบบนี้เด้งขึ้นมานะคะ ซึ่งเรายังไม่สามารถที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะคะ ถ้าเราต้องการติดต่อเจ้าหน้าที่ให้เรากดตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ พิมพ์เสร็จแล้วกดส่งตรงปุ่มนี้นะคะ จากนั้นจะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เรากดตรงคุยกับเจ้าหน้าที่ Live Agent นะคะ จากนั้นระบบก็จะถามสถานะของเรานะคะ มี 3 สถานะนะคะ คือเราเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายหรือเป็น Shopee Food เช่นดาเลือกเป็นผู้ซื้อนะคะ จากนั้นก็จะมีข้อความอัตโนมัติเด้งมาแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกว่าจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเราด้านใดนะคะ พอเราเลือกเสร็จแล้วก็จะมีข้อความเด้งมาว่า เราจะเลือกคุยกับเจ้าหน้าที่ หรือจะโทรผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ ดาเลือกคุยกับเจ้าหน้าที่ Live Agent นะคะ จากนั้นเราก็รอคิวนะคะ ซึ่งระบบนะคะจะแจ้งว่าเราอยู่คิวที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งลำดับคิวจะมีอยู่ตรงนี้นะคะ พอถึงคิวของเราเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาทักทายแบบนี้นะคะ เราก็กดตรงช่องนี้พิมพ์คำถามได้เลยค่ะ พิมพ์เสร็จแล้วกดส่งตรงนี้นะคะ และเราก็สามารถสนทนาโต้ตอบกับเจ้าหน้าที่ในช่องแชทนี้ได้เลยค่ะ หากเราต้องการส่งรูปภาพเรากดตรงนี้ได้เลยนะคะ หากเราต้องการส่งคำสั่งซื้อของเราที่อยากสอบถาม เราก็กดเลือกตรงปุ่มคำสั่งซื้อค่ะ หากแชทสอบถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถกดตรงปุ่มจบการสนทนาตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับขั้นตอนของการติดต่อเจ้าหน้าที่ Shopee ผ่านทางแอป Shopee ด้วยมือถือนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ